ครับขณะนี้เรามาดูพริกของคุณพี่ไพฑูรย์คำโสภาครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ว่าคุณพี่เขาเนี่ยใช้โสมแดงอะมิโนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ไพฑูรย์
ครับ สวัสดีครับ
เอ่อคุณพี่ไพฑูรย์ครับคุณพี่ไพฑูรย์ได้ปลูกพริก หลังจากคือปลูกพร้อมกับปลูกหอมแดงใช่ไหมครับแซมลงไปเลยใช่ไหม
อ๋อ มันไม่ได้ปลูกพร้อมกับหอมครับ ให้หอมขึ้นมาประมาณสักครึ่งเดือนครับ
อ๋อ
แล้วก็
ช่วงหอมแตกกอใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ไปแซมพริกเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ ครึ่งเดือน ครับผม
อ๋อนี่ระยะอายุพริกนี่ประมาณสองเดือนใช่ไหมครับ
อันนี้ประมาณสองเดือน สองเดือนกว่าๆครับ
ครับโอ้โหทำไมมันดกงี้อะพี่
ก็ฉีดโสมแดงครับ
โอ้โหเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยปุ๋ยอะไรบ้างครับเนี่ยก่อนที่ใช้โสมแดงอะมิโนเราเนี่ย
ปุ๋ยหลายอย่างครับ ปุ๋ยใส่มาเรื่อยๆ ให้มันบำรุง
รู้สึกว่าใบจะมันเงาดีนะพี่นะ
ครับ
เนี่ยลูกดกเต็มเลย
อืม
นะครับดูนะครับพ่นพ่นอะมิโนไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
โอ้ยนับไม่ นับไม่ไหวแล้วครับ ตั้งแต่ปลูกมา
ตั้งแต่ปลูกมา
เกือบเป็นสิบมั้ง
เอ่อพ่นระยะระยะเวลาที่พ่นเนี่ยห่างกันกี่วันครับพ่นทีแค่ครั้งหนึ่ง
ประมาณ อาทิตย์บางทีก็อาทิตย์สอง สองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
ครับผม
ครับ
แล้วแต่จังหวะ
อัตราการการใช้ส่วนที่ใช้นี่เท่าไหร่ครับผสมน้ำเท่าไหร่ยังไง
ผสมน้ำก็สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
อ๋อสองช้อนที่อยู่ในซอง
ครับผม
ของอะมิโนใช่ไหมครับ
ครับผม
ฉีดพ่นทุกอาทิตย์หนึ่งเนาะบางทีอาทิตย์หนึ่งก็สองครั้ง
ครับ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ต้องดู
ครับรู้สึกเปลียงไหมพี่เปลียงไหมคือโสมแดงเรานี่คือว่า
แล้วแต่ ไม่เปลืองครับ ไม่เปลืองครับ
ประหยัดใช่ไหม
ประหยัด
ครับได้ผลได้ได้ผลดีไหม
ประหยัดงบ ได้ผลดีเกินคาดครับ
โอ้ดูนี่ครับสังเกตลูกพริกนี่ก็ดูแล้วครับสังเกตใบพริกลูกพริกนี่ก็รู้แล้วนะครับดูครับดูต้นนี้ฮะ
ดูสิครับ เออดูดู นี่ ดูต้นนี้
เนี่ย
นี่ ถ่ายไปเลย ลูกมันจะเป็นสวยเป็นเงา นี่ดก ลูกดก
ครับคุณพี่ใช้อะมิโนโสมแดงนี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ปลูกมาก็ใช้มาเรื่อยๆเลยครับ ใช้กับลุงดอนนี่แหละ
อืม
ใช้มาหลายปีแล้ว
ครับมั่นใจในสินค้าใช่ไหม
ครับผม
โอ้ครับดูนะครับลูกพริกของคุณพี่ที่ใช้โสมแดงอะมิโนนะครับ
นี่ลูก
ดูดูครับดูดู
ลูกดก
เนี่ยพริกดกมาก
อืม ดกจริงๆครับต้นใบสวยหมดเลยทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกครับอืม
ลูกดก
อืม
อืม
มันกินแต่ใบมันตากมัน
ดูครับดู พริกของคุณพี่ของคุณพี่อะไรนะพี่
พี่ไพฑูรย์
ไพฑูรย์คำ
พี่
ครับ
โสภา
ไพฑูรย์ครับผมเนี่ยโสมแดงอะมิโนล้วนๆเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผม
อืมตรงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับคุณพี่
ประมาณไร่กับ ประมาณไร่กว่าๆหน่อยๆ
อืม
ครับ
ดูนะครับ
อยากจะฝากบอกชาวบ้านไหมที่คนยังไม่เชื่อว่าอะมิโนมันดีอ่ะอยากฝากบอก
ดีครับดี
อยากจะบอกว่ายังไงคนที่ยังไม่ใช้
ตั้งแต่ทำการเกษตรมาก็เพิ่งเจอโสมแดงนี่แหละ ว่าดีคุณภาพดี
อืม ครับ อ่าในที่
เหมาะกับการเกษตร
หมู่บ้านนี่เขาเขาปลูกพริกอย่างนี้เยอะใช่ไหมครับปลูกหอมแดงเยอะใช่ไหม
ปลูกเยอะครับเพิ่งจะแนะนำก็เริ่มใช้กัน เริ่มใช้กันเยอะแล้วปีนี้
ใช้โสมแดงกับคุณพี่นะ
ครับผม
โอ้โห
เพราะว่าได้ผลดี
เริ่มต้นก็พี่ใช้ก่อน
ครับผม
โอ
พอเขาเจอว่ามันได้ผลดีเขาเอามาซื้อ
้ ครับนี่ก็สั่งมาอีกแล้วใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเราไม่ใช้ก่อนนี่เขาคงไม่รู้นะพี่เนาะ
ไม่รู้ครับ
นี่พริกสวยมากเลย
ชาวบ้านที่เขาเขาปลูกเหมือนเราเนี่ยเขาก็มั่นใจในสินค้าครับก็เห็นเราใช้แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับ รู้สึกว่าอะมิโนจะสั่งมาแล้วเยอะมากนะตรงนี้นะ
ครับผม
หมู่บ้านนี้ นะครับ
ใช้ทั้งหมู่บ้าน
ครับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ย นะครับชาวสวนนะครับที่เขาปลูกอย่างจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าไม่มั่นใจในสินค้าดูตรงนี้เลยนะครับนี่ของแท้เลยครับ โสมแดงอะมิโน นะครับนี่ชาวสวนตัวจริงนะครับ พี่ไพฑูรย์ พี่เขาปลูกตลอดครับเนื้อที่ตรงนี้ไม่ได้ว่างนะครับ ทั้งพริกทั้งหอมแดงทั้งกะหล่ำ
นี่ครับพริกดกมากเลยนะครับดกมากจริงๆเป็น
เออ นะครับ สินค้าเราเนี่ยเขามั่นใจเต็มร้อยเลยครับ
ลูกนี่เต็มเลย อันนี้ยังไม่แดงนะถ้ามันแดงเนี่ยสุกเนี่ยโอ้โหแดงมากๆเลย นี่มันสดๆอยู่
โอ้โห
เอาอยากจะอยากจะให้คุณไพฑูรย์เนี่ย บอกให้คนที่ยังไม่กล้าใช้น่ะ
ใช้เลยครับ มั่นใจจริงๆว่าคุณภาพดีจริงๆครับ ไม่ผิดหวัง
ครับก็ดูที่เนี่ย
คุณภาพ
ก็ก็เห็นใช่ไหมคุณพี่
ครับผม
เห็นกับตาแล้วเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับทั้ง
เห็นกับตาเลยนะ
อื
ใบทั้งต้นทั้งดอก
ม
นะครับ
ต้นเนี้ย
เออเนี่ยไม่ใช่เพิ่งใช้ปีแรกนะครับพี่เขาใช้มาเขามั่นใจเต็มร้อยแล้วว่าดีแน่นอน
ครับ จากผลผลิตเคยได้ เก็บทีได้ เจ็ดแปดร้อยจะขึ้นไปเป็นพันเลยครับ น้ำหนัก
อืม
อือหือ
ประมาณไร่ครึ่งไร่ไร่กว่าๆครับผม
ที่เราตัน ที่เราตันนี่ก็เท่ากับถ้าเราโลโลละสามสิบบาทนี่เท่ากับตันหนึ่งก็สามหมื่น
ครับ
อือหือ
ข้างหนึ่งเนี่ยได้สามหมื่น
ถ้าจ้างก็กิโลละห้าบาท
โอเคห้าบาทแต่ได้
ครับ
ได้ตันละสามหมื่น
มัน มันลงทุนเยอะถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะประหยัดลงใช่ไหมพี่
ครับ ประหยัดลงครับ ประหยัดปุ๋ยด้วย
ครับแล้วมันน้ำปลอดสารพิษด้วยนะพี่นะ
ครับผม
อยากใส่
ไปส่วงหุ่นเตียนลง คือกันทายยาง
ทุกช่วงมันมันสวยหมดอ่ะมันสวยหมด
เหมือนเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยสวยหมดทุกที่นะนี่ครับ ลูกเป็นชั้นๆเลย
เบิ่งนี่ดู กองเล่อยู่
อืม สุดยอดเลยเนี่ย
พริกอุบาทเลยว่าดกดกว่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยดกมาก นี่นะ
มันเป็นดกหน่อยๆที่ดกอีหลีด้วยนี่
อยากจะบอกให้คนที่ยังไม่เชื่อขอให้ดูเนี่ยเห็นไหมกระตาเลยนะครับเนี่ย
กับตาเลยครับโสมแดงอะมิโนครับ
กระตาเลยเนี่ยโสมแดงอะมิโนเนี่ยฉีด
ดกจริงๆเลย
ติดดอกติดลูกเต็มไปทุกทุกช่อเลยนะครับ
ใบ
ครับมั่นใจได้เลยครับพี่เขาเนี่ยสั่งมาทีลังลังสองลังเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะครับจากพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เขาเห็นใช้แล้วก็ใช้ด้วยนะครับ พี่เขาสั่งมาจากกรุงเทพเนี่ยโสมแดงอะมิโนเนี่ยมาส่งทีแป๊บหมดแป๊บหมดเลยนะครับ
เนี่ย อ่ะสาวสวยสองสาว
อืม เออ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆเลยพริก
เออมีหน้าแบบ มีหน้าอยู่ในป่าพริกเผ็ดเผ็ดตลอดเลยอยู่ในป่าพริก
ค่ะ
อืม พูดจาเผ็ดตลอดเลยเผ็ดมัน
ดีจริงๆ
อ๋อคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ร้อนนะพริกนี่แหละไม่ได้สะออนยังกับพริกหนูกวาดไว้เนาะ